เฟซมันปิดการมองเห็นใช่ไหมครับ อันนี้เป็น EP สาม เพราะว่าไอ้เฟซปิดการมองเห็นเนี่ย มันแก้ด้วยหลายวิธีนะครับ EP นี้จะสอนก็คือไอ้ตัว เพจ โดยการย้ายข้อมูล ก็ย้ายข้อมูล ไอ้สินค้าและบริการน่ะย้ายข้อมูลมาใส่ในเพจ เพื่อเราจะได้ทำการสนับสนุน Facebook แล้วก็ให้ Facebook สนับสนุนเรา หรือเรียกว่าสัญญาต่างตอบแทนนะครับ ยังไงก็ต้องเปิดการมองเห็นให้กับ เพจหรือว่า Facebook ของเรานะครับนะแต่ว่าให้ย้ายข้อมูล สินค้าและบริการทุกอย่างนะครับ มาไว้ในเพจ ก็คือสร้างเพจเพจธุรกิจ ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับ EP สาม นี้ เป็นการเปิดเพจสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับใครทำไม่เป็น เดี๋ยวจะสอนเปิดแบบง่าย ๆนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม Powerbenz University นะครับ ก็เป็น Powerbenz University Success Online นะครับผม แล้วไปดูกันก่อนนะครับ แล้วใครสงสัยอะไรก็ ถามไว้นะครับ ใต้วิดีโอ เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆช่วยให้คำตอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆ ก็จะมาไล่ตอบคำถามด้วย นะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยนะครับใน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมไอ ผมทิ้ง ไลน์ ไว้นะครับ ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรผมได้เลย นะครับ ก็บันทึกเข้าเครื่องนะครับ บันทึกเข้า ในค้นหาใน ไลน์ ก็ได้นะครับรายชื่อเพื่อนโดยใส่เบอร์เข้าไปได้